สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟิกเกอร์ออกใหม่กันนะครับ ว่าเดือนนี้มีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ งานจากวันพีซอิจิบังกุจิรุ่น Super Master Star Piece The Monkey D. Luffy สิบ ปี บี ดับเบิลยู เอฟ ซี Luffy เนี่ยจะมาในชุดของภาควาโนะคุนิ แล้วก็จะถือดาบนิไดคิเทสึอยู่ที่มือด้านขวานะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ สิบเก้าเซนติเมตร สินค้ารุ่นนี้จะมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกัน ได้แก่ A The But จะมีการแรงเงาสีของรอยย่นเสื้อผ้ากล้ามเนื้อที่มันมีรายละเอียดสูงขึ้น B The Original จะมีสีที่เหมือนกับต้นฉบับตามลายเส้นที่อาจารย์โอดาวาดไว้ครับ C The Tone จะมีสีที่เป็นหมึกดำตัดกับขาวให้อารมณ์เหมือนกับภาพในมังงะ D Two Dimension มีการลงสีให้ดูเหมือนเป็นสองมิติดูเป็นแนวผิวเรียบนะครับ กำหนดวันปล่อยสินค้าประมาณวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับ ที่ตัวต่อไปครับงาน ดี เอ็กซ์ เอฟ ซีรีส์ของ The Grand Line Men Wano Kuni Volume หก ซึ่งคราวนี้จะเป็นคิวของอุซปกันบ้าง แต่งตัวมาในธีมของวาโนะคุนิเช่นกัน แล้วก็พกดาบมาด้วยกันสองเล่มนะครับ ใครที่เก็บเซตนี้อยู่ก็รอสอยกันได้เลย กำหนดวันปล่อยสินค้าประมาณ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ มาที่ดราก้อนบอลกันครับ กับงานอิจิบันกุจิรุ่น Super Master Star Piece The Son Goku สิบ ปี บี ดับเบิลยู เอฟ ซี ซึ่งงานนี้ออกมาพร้อมกับงานของ One Piece Luffy เลย การออกแบบชุดของโกคูอันนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับภาคของ Dragon Ball จี ที มาพร้อมกับถือกระบองวิเศษเนี่ย อันนี้เราไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว สินค้าเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร ลายสินค้าก็จะมี สี่ แบบเหมือนกับลูฟี่เช่นกันครับ คือ The But The Original The Tone Two Dimension กำหนดวันปล่อยสินค้าจะเป็นประมาณวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้เช่นกันครับ ตัวต่อไปจะเป็นสินค้ารุ่น Dragon Ball แซด จี X Materia The Sun Gohan โกฮังเนี่ยจะมาในแอคชั่นช่วงที่สู้กับเซลล์นะครับ ที่มีการบาดเจ็บแขนทำให้ต้องปล่อยพลังด้วยแขนข้างเดียว คือภาคนี้โกฮังเป็นอะไรที่แบบเท่มากๆ ฟิกเกอร์ตัวนี้จะมีความสูงอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรครับ วันปล่อยสินค้าประมาณ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ต่อมาเป็น Dragon Ball รุ่น Dragon Ball Super Super Warrior Retsuden Chapter แปด Invisible Fusion Power เป็นซีรีส์ที่นำตัวละครเนี่ยที่มีการฟิวชั่นออกมาด้วยกันสองแบบนะครับ ทั้งรุ่นพ่อและรุ่นลูกก็คือ Super Saiyan Gogeta ครับ ความสูง สิบเจ็ด เซน แล้วก็ Super Saiyan Gotenks ครับ ความสูงอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร วันปล่อยสินค้าประมาณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ครับ ครับ รายการต่อไปเราจะเอาใจแฟนๆยายบาดาบพิฆาตอสูรกันบ้างนะครับ กับงานอิจิบันกุจิรุ่น Devil Blade สอง ซึ่งงานนี้จะมีรางวัลเด่นก็คือเป็นตัวของกิยูแล้วก็ทันจิโร่นะครับ รางวัล A กิยูจะมีความสูงอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร รางวัล B ทันจิโร่จะมีความสูงอยู่ที่ สิบสาม เซนติเมตรครับ ส่วนรางวัลใหญ่สุดก็คืองาน Last One ซึ่งเป็นกิยูที่มีแอคชั่นเดียวกับรางวัล A แต่ว่าการลงรายละเอียดสี detail ต่างๆเนี่ยจะทำให้มันดูสมจริงมากขึ้น ในซีรีส์นี้จะมีตัวฟิกเกอร์ที่เป็นแนวน่ารักมาด้วยนะครับ นั่นก็คือรางวัล C เนี่ยที่จะเป็นทันจิโร่มาพร้อมกับเนซึโกะ แล้วก็จะเป็นรางวัล D ที่เป็นเซนอิสึมาพร้อมกับอิโนสุเกะนะครับ ส่วนวันปล่อยสินค้าของซีรีส์นี้ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครับ กำหนดการปล่อยสินค้าต่างๆเนี่ยมันจะออกตามที่ทางญี่ปุ่นได้แจ้งไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ